สวัสดีครับสอนการใช้งานเบื้องต้นนะฮะตัวนี้ก็เป็นกล้อง Pentax นะครับ espio นะ120 นะครับ SW2 นะฮะ จริงๆไอ้ตัว SW เนี่ย กับตัว SW2 นะก็ จริงๆระบบการทำงานเนี่ยมัน ก็ไม่ต่างกันนะครับนะ จะต่างกันที่หน้าตาแค่นั้นเองนะครับ นะ ถ้าพูดให้เห็นภาพก็เหมือน iPhone 5 นะครับหรือว่า iPhone 5s เงี้ย หรือว่าตัว iPhone SE นะ มันก็จะ หน้าตามันก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่พวกระบบพวกการทำงานเงี้ยตัว SE มันก็จะดีกว่านะครับอันนี้พูดให้เห็นภาพเฉยๆนะ การทำงานมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ โอเคมาดูตัวนี้นะ ด้านล่างด้านบนนะฮะ โอเคเดี๋ยวใส่ถ่านให้ดูนะครับ นี่เป็นถ่านนะถ่านที่ใช้ก็จะเป็น CR2 นะครับก็หาซื้อได้นะครับตาม ในช็อปของBig Camera ก็มีนะครับอันนี้หรือว่าใน Shopee ก็ได้นะครับ โอเคใส่ตรงนี้เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ให้ตรงขั้วนะเนี่ยด้านในนี้มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่าให้เขาใส่แบบไหนนะ แบบนี้ เนี่ยด้านบวกนะครับ มันก็จะมีเขียนอยู่นะตรงนี้ เห็นไหม บวกนะฮะด้านล่างเป็นลบนะครับ ใส่เข้าไป แค่นี้ ทีนี้กล้องก็พร้อมใช้งานนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวมาดูหน้าจอนะครับตรงนี้นะครับไอ้ตรงขีดๆนะคือวันที่นะครับ จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมว่า ไม่ตั้งอาจจะดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้ มาดูนะฮะตรงนี้จะเป็นโหมดเปิดปิดนะครับ แล้วก็ตัวตั้งเวลาถ่ายนะครับแล้วก็ตัวใช้รีโมทนะครับ ตอนนี้มันเป็นออฟอยู่นะเปิดก็ดัน แค่นี้เอง ก็พร้อมใช้นะครับ เลขศูนย์นี่ก็คือตอนนี้ยังไม่มีฟิล์มนะครับ เดี๋ยวมาดูโหมดต่างๆก่อน โหมดต่างๆถ้าเกิดจะตั้งวันที่ก็กดนี่นะครับ นี่กดไป มันก็จะตั้งได้นะตรงนี้ ก็ลองไปเล่นดูนะฮะ ทีนี้มาดูโหมดนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะฮะถ้าสมมุติว่ามันไม่มีอะไรขึ้นแบบนี้ก็คือโหมดออโต้นะครับ ถ้าสมมุติว่าในที่แสงน้อยเนี่ยแฟลชมันก็จะออกอัตโนมัตินะ ถ้าเกิดแบบแสงมันพอดีแล้วอย่างเงี้ยกล้องมันก็จะ ไม่ยิงแฟลชให้นะครับ ประมาณนี้ ถัดมานี่ก็โหมด ลดตาแดงนะครับ ก็คือ เวลาถ่ายกลางคืนเนี้ย มันต้องใช้นะครับ ตัวลดตาแดงนะเป็นรูปตานี่นะฮะ ถัดมานี่ก็เปิดแฟลชทุกครั้งที่กดชัตเตอร์นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูเดี๋ยวยิงแฟลชให้ดูนะครับ นี่ มาดูไฟตรงนี้นะ ไฟด้านล่างเนี่ยคือไฟแจ้งเตือนแฟลชนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยที่มันกระพริบอยู่เนี่ยคือไฟโฟกัสนะครับถ้ามันกระพริบอย่างเงี้ยคือหาโฟกัสไม่เจอนะครับ แล้วก็ เวลาเช็คเนี่ยเรากดชัตเตอร์เนี่ยไปครึ่งหนึ่งนะ เพื่อเป็นการเช็คนะครับว่าเราโฟกัสถูกที่หรือยังนะครับ คือตอนนี้ด้านหน้าผมมันใกล้ไปนะครับมันไม่มีอะไรให้โฟกัสนะครับเดี๋ยวผมจะหันไปด้านข้างดูนะ นี่เห็นไหมมันก็จะนิ่งนะครับเพราะว่าด้านข้างซ้ายมือผมเนี่ย มันจะมีพวกสิ่งของอะไรอยู่นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวกดยิงแฟลชให้ดูอีกทีนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ชัตเตอร์ตัวนี้โคตรเบานะครับเบามาก ถัดมามาดูโหมดอื่นนะฮะ โหมดอื่นก็อันนี้ก็ปิดแฟลชนะครับถ่ายภาพกลางคืนแล้วก็ปิดแฟลชด้วยนะครับ อันนี้ก็เปิดแฟลชลดตาแดงถ่ายกลางคืนนะครับโหมดเยอะมากนะตัวนี้ อันนี้ก็ชัตเตอร์ B นะครับ แล้วก็ปิดแฟลชนะครับ ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นถ่ายวิวนะครับถ่ายวิวนะอันนี้เป็นรูปภูเขานะครับ ต้องการถ่ายวิวก็ใช้โหมดนี้นะครับ ประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นวัดแสงเฉพาะจุดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาใส่ฟิล์มให้ดูนะครับ ก่อนที่จะใส่ฟิล์มทุกครั้งนะครับต้องปิดก่อน ปิดกล้องนะครับ ปิดกล้องนะ อันนี้คือปิดแล้วนะฮะ ก่อนที่จะใส่ฟิล์มหรือว่าเปิดฝาหลังเนี่ยเราควรจะปิดกล้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคเปิดห้องฟิล์มก็ตรงนี้ ปึ๊บ ใส่ฟิล์มก็ไม่ยากนะครับแล้วก็พวกกล้อง compact นะข้อควรระวังนะครับทุกตัวนะที่เป็นกล้อง compact อะ เวลาเราใส่ฟิล์มเนี่ยเราควรจะดูโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยโค้ดเงินๆตรงเนี้ย ถ้าสมมุติว่าฟิล์มตัวนั้นเนี่ยมันไม่มีนะมันจะไม่สามารถใส่กับ กล้อง compact ได้นะครับนี่มันจะรับกับตรงนี้นะด้านในเงินเนี่ย นี่มันจะรับกับโค้ดตรงนี้ มันอารมณ์คล้ายๆบาร์โค้ดนะครับตรงเนี้ย คือกล้อง compact เนี่ยมันเป็น auto เนาะ มันจะไม่สามารถตั้ง ISO เองได้นะครับ มันก็จะเวลาใส่ฟิล์ม ISO 100 เนี่ย กล้องมันก็จะรู้นะครับ ว่าเราใส่ฟิล์ม ISO 100 นะฮะมันก็จะตั้งคำนวณให้เป็น auto หมดทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็พูดเป็นความรู้นะก็ระวังให้ดีนะครับตรงนี้ ตอนใส่ก็เช็คดูให้ดีนะว่ามันมีโค้ดแบบนี้หรือเปล่า โอเคใส่ฟิล์มนะครับแล้วก็ ประมาณนี้แค่นี้เอง ปิดนะครับปึ๊บ คืนเลข1นะฮะอันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เปิด กดชัตเตอร์นะครับผมจะกดชัตเตอร์นะ นี่กดหนึ่งครั้งก็เป็นเลข2นะครับ ก็คอยดูนะครับว่าไฟเนี่ยถ้าสมมุติว่าไฟมันกระพริบไฟด้านล่างเนี่ยมันกระพริบนะเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามันกระพริบอย่างเงี้ยไฟแฟลชเนี่ยคือยังไม่พร้อมใช้งานนะครับต้องรอมันนิ่งก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็ไฟโฟกัสนะครับด้านล่างเป็นไฟแจ้งเตือนแฟลชนะครับ แบบนี้ ก็ไม่ยากนะครับง่ายมากแล้วมาดูด้านหน้านะ นี่ด้านหน้ามันจะมีไฟด้วยนะครับตรงนี้ เห็นปะ ค่อนข้างสวยนะผมว่า โอเค แล้วก็ ซูมนะครับซูมก็กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะครับ โคตรนิ่มนะครับนิ่มมากถ้าใครแบบเป็นมือใหม่หรือว่าหากล้องคอมแพคอยู่ผมแนะนำรุ่นเนี้ย ที่เป็น Pentax espio เนี่ย ใช้ดีมากนะครับ กดซูมตรงนี้นะ เนี่ยแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะ เนี่ย แทบไม่ได้ยินเสียงซูมเลยนะ คือมันเบามากนะครับนิ่มมือมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ การซูมนะ เลนส์เนี่ยก็ระยะ 28 มิลนะครับถึง 120 นะ ค่อนข้างแบบถ่ายได้แทบจะทั้งหมดนะครับ โอเคถัดมาเดี๋ยวมาดูตรงนี้ เลื่อนถัดมานะฮะเป็นตั้งเวลาถ่ายนะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ นี่คือโหมดตั้งเวลาถ่ายนะนี่ มันก็จะมีไฟเตือนตรงนี้นะเดี๋ยวพอมันใกล้ถึงเวลาถ่ายมันจะกระพริบนะครับ นี่ เรียบร้อยแค่นี้เองง่ายมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการใช้รีโมทนะ ก็ดันไปที่รีโมทนะครับ ตัวนี้ก็มีรีโมทให้ด้วยนะครับแต่ ต้องไปใส่ถ่านนะครับ เพราะว่าผมไม่มีถ่านนะครับไม่มีถ่านแถมให้นะตัวนี้ นี่คือรีโมทนะครับ เนี่ยใหม่มากนะครับ พลาสติกนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะตรงนี้ สภาพดีมาก โอเคก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับเปลี่ยนถ่านรีโมทก็แค่เอาไขควงไขนะครับ3จุดนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านให้มันตรงเบอร์แค่นั้นเองนะฮะ เวลาเราใช้เราก็กดอย่างนี้ได้นะครับ กดสั่งการด้วยรีโมทได้นะครับ ประมาณนี้นะ คร่าวๆนะครับ โอเค แล้วก็ มีอะไรอีกอ๋อถ่ายภาพพาโนรามานะตัวนี้ถ่ายได้ด้วยนะ เนี่ย ด้านล่างนะครับปรับด้านล่างนะจะเห็นว่ามีเขียนว่า P นะครับ P ก็คือพาโนรามานะครับ ถ้าต้องการถ่ายภาพแบบพาโนรามาก็ ดันไปที่ P นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการแบบภาพเฟรมปกติก็ ดันมาที่เดิมนะครับนี่ ดันมาด้านขวานี่นะครับ ประมาณนี้ คร่าวๆนะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็นตัวตั้ง ค่าตามสายตานะครับบางคนแบบสายตาสั้นสายตายาวนะเราก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ ถ้าแบบเราดูในช่องมองเนี่ยว่ามันแบบเฮ้ยภาพมันไม่ค่อยชัดเนี่ยเราก็ปรับตรงนี้ได้นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ ประมาณนี้ คร่าวๆนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกสัก 2-3 ทีนะ แล้วก็เดี๋ยวจะกรอฟิล์มกลับให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ ถ้าสมมติว่าเราถ่ายครบ36รูปเนี่ยหรือว่าหมดม้วนนะครับตัวกล้องเนี่ยมันก็จะกรอฟิล์มกลับอัตโนมัติให้นะครับ เราไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันฟิล์มมันหมดหรือยังนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติว่าตอนนี้เรายังใช้ไม่ถึงนะครับใช้ไม่ถึง36รูปนะครับหรือว่ายังไม่หมดม้วนนะเราสามารถกรอกลับเองได้นะครับตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหม วิธีกรอฟิล์มกลับเนี่ยก็ไม่ยากนะครับเราก็กดตรงนี้นะเนี่ยด้านล่างเนี่ย เห็นปะ เราก็หาอะไรแหลมๆนะครับ จิ้มมันเข้าไปนะครับ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมมันก็จะกรอกลับให้เรานะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับการใช้งานค่อนข้างแบบ ง่ายพอสมควรนะครับ พอมันเป็นเลขศูนย์แล้วก็กระพริบแบบนี้เราก็ ปิดนะครับปิดตัวกล้องนะ ปิดตัวกล้องนะครับอันนี้คือปิดแล้วนะ ปิดเสร็จปุ๊บเปิดห้องฟิล์มนะครับ เอาฟิล์มออก อันนี้ก็เอาไปให้ที่ร้านล้างสแกนนะครับแล้วก็ปิด เรียบร้อยแค่นี้เอง ง่ายๆนะครับตัวนี้ แล้วก็ วัสดุ ตัวกล้องนะตรงเนี้ยอันนี้ผมแนะนำเลยนะ ตรงเนี้ยมันเป็น เหมือนโลหะนะครับเป็นโลหะนะตรงเนี้ย มันไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับตรงเนี้ยด้านหน้าเนี่ยมันเป็นโลหะนะครับค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกล้องที่แบบ เอา ผมว่ามันเป็นกล้องที่ดีตัวหนึ่งเลยนะฮะ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ โอเควันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับมีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ได้นะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับมีอะไรสงสัยก็ทักเข้ามาใน inbox ในเพจก็ได้นะหรือว่าใน IG ของร้านก็ได้นะครับ โอเคฮะวันนี้ก็ขอบคุณครับ